สบายดีพี่น้องสบายดีทุกท่านสบายดีทุกคนเด้อสบายดีตอนเช้าเนาะ แม่พันธุ์ก็ตื่นมาก็มีเวียกเด้อพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่า มีงานบวชเนาะลูกหลานในบ้านนี่แหละ เพิ่นก็แม่ใหญ่ก็สิได้ไปงานบวชส่วนแม่พันธุ์ก็พาเอาพับเหรียญพี่น้องเอ้ยพับเหรียญเพื่อว่า ไปให้เพิ่นโปรยทานเนาะอยู่ในงานเนาะ ที่แบบว่าเพิ่นแห่แล้วเพิ่นสิหว่านเหรียญหั้นนะพี่น้องแม่พันธุ์ก็พาเอาพับพาเอา จักสิได้จักเหรียญแหละมาเบิ่งนำกัน ใช้แบบด่วนๆอยู่พ่อใหญ่ก็สิไปแล้ว แม่พันธุ์ก็พับบ่เก่ง ของก็สิเรียนพับนำ YouTube เมื่อตะกี้นี่พี่น้องเอ้ย เปิด YouTube เบิ่งแล้ว เรียนนำเพิ่น ทางโทรศัพท์ เพิ่นก็สอนเนาะแม่พันธุ์ก็ สิได้พับปลาตะเพียนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเรามีริบบิ้นเนาะ ก็เลยใช้พับปลาตะเพียนแทน มือใหม่หัดพับหัดพับเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ได้เก่งเด้นี่ได้ พันก็พับครั้งแรกว่ะ ส่วนบ่มิ้งก็สิได้ไปงานบวชพี่น้องเพราะว่า บวชเนี่ย ปกติเพิ่นบวชเป็นพระแต่เพิ่นสิบวชเป็นยาคูบัดนี้ เป็นเพื่อนบ่มิ้งหั้นแหละพี่น้อง รุ่นอ้ายอยู่ ท่านก็สิได้พาเอาพับปลาตะเพียนก็ได้จักสิได้จักโตเนาะ ได้จักโตแหละจั่งมาเบิ่งนำกัน <laughs> ฟ้าวแฮง จัดแบบด่วนๆ ได้จักโตก็เอาเท่านั้นโตนะพี่น้องเนาะแม่พันก็พยายามใส่เหรียญห้าเหรียญสิบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ พยายามใส่เหรียญที่ใหญ่ๆหน่อยหนึ่งเพราะว่า มันสิบ่ได้หลายโตเนาะมันบ่มีเวลาเวลาจำกัดแฮงปุ๊บปั๊บเอาเลยนี่ ปลาตะเพียนของแม่พัน เฮียนเมื่อกี้นี่เฮียนประมาณสองนาทีสามนาทีที่แล้วแล้วก็มาพับนี่พี่น้องเอ้ย ปับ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 
เอ้ย ให้ไปถามธนาคาร
แม่พันก็พับได้ประมาณจักโตพี่น้องเอ้ย สองสี่หก โอ้ยเนาะ ได้เก้าโตพี่น้องเอ้ย ใช้ด่วนแห้งอะเรียร้อนี่เพราะว่ารถก็สิไปแล้วแม่ใหญ่ก็สิไปแล้ว แล้วก็สิมีเครื่องของที่ไปโม้บุญเนาะ ข้าวแล้วก็สิมีเงิน มีดอกไม้ธูปเทียน อ้าวพ่อใหญ่มาแล้วพี่น้องแม่พันธุ์สิได้เก็บเครื่องก่อนเด้อสงสัยสิได้พับเท่านี้แหล้วไว้โอกาสงานหน้าพับใหม่เนาะ เพิ่งเฮียนพี่น้องเอ้ยพี่น้องยกทีมบอกป้าก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ ไปไปถ่ายทีมหาเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง ไปเด้อไปเด้อว่าหลังจากที่ห่อเงินแล้วล่ะ พอตกรอบแรกเนี่ยมันไปหาเห็ดน้ำเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้องไม้นี่ก็ ไม่ สบายดีดู
สบายดี
ทางนั้นก็มาได้ทำบุญบ่ ไม่ทำบุญแล้วแต่ไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ไปรุ่นน้ำกันว่าสิได้เห็ดจักดอกสิได้เห็นหน้าเห็ดอยู่บ่ <laughs>
ไปบวชนาคมา
ม่วนว่าไปบวชนาคนะ
มื้อนี้ซื้อเลขนาคเด้อ
ซื้อเลขนาคบ่
เออ
ทักทายสบายดีพี่น้องพี่น้องคอยเนตี้อ้าว
สบายดีพี่น้องไปเด้อไปหาเห็ดสบายดี
<laughs> สบายดี
สบายดี หาเห็ดเพิงเห็ดปวกเด้อ
เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดปวกว่าป้าย่างน้องไม้ย่าง <laughs> น้องไม้กระทาใหญ่กว่าหมู่ <laughs> เอออยู่เย็นเนาะ ร่มเย็นขนาด
เอาแต่พญานาพญาท่านไห้แล้วก็อดบ่ได้ก็น้ำตาคูน้ำตาเปียก
เออเราหายเราตื่นตันน้ำลูกแล้วเนาะ
แล้วตื่นต้านไห้ตั้งแต่แห่เริ่มแรกจนเอาลูกขึ้นทิมแล้วยังเช็ดหูน้ำตาจะเอาลูกลงแต่โหดจ้ะ
เออ บ่
เอาขอว่าละแพงลูกเห็นว่านั่นก็โอ้ยขอว่าเราคือสิบ่แพง
เออเราอยู่ไหนคือบ่ ไปสิบ่แพงลูกชายเดียวเนาะเราก็เนาะ
ได้เลยกระชุกกระชนเด็ดกันน้ำตาคุบเขื่อนเขื่อน
<laughs> หายลูกชายบ่
อัน นั่งน้ำกระเบามิงเนาะนั่งน้ำละกัน
เออ
เอื้อเอื้อเพิ่นหัน
นางน้ำมันนะเฮียครูนะ
นั่งน้ำหน้าฉันได้บ่มิงผู้ก้างจ้องก็อาลัน
บ่ บ่มีก็ตั้งท่าว่าสิไปถ่ายคลิปมาแล้วไปนั่งน้ำยาคูบ่
บริการจ้องให้ยาครู
<laughs> ยาคูบวชบ่ ไปเด้อพี่น้องเด้อพาเฮ็ดมื้อนี้ ยกทีมลัดธงนาก่อนเด้อมีเด็กๆสองเด็กเด้อเด็กน้อยๆผู้หนึงเด็กกลางๆผู้หนึงพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวอยู่ว่าเฮ้ยนั้นอยู่ในคนที่บวชเลยจะมาเนี่ย
ยกทีมพี่น้องไอ้ธงนา น้องไม้กับไผ่กับใต้ใหญ่คักน้องไม้เนาะ ไปหาเฮ็ดกับเพเฮีย <laughs> เก็บเพ
เออสาธุ
<laughs> ได้คำอวยพรคักแน่บ่
ดีน้ำส่งแพ้สิริวัตรก่อน
<laughs> บริการดีเนาะ
เออ
เจอหลายเหตุการณ์ในสองเหตุการณ์นะย่างมาหาเห็ดนี่นะเหตุการณ์ที่หนึ่งแม่นว่าแก้วแตกลัดทางรถจอดเก็บ
ท่านในฮอดป่าบ่
กระซ้อยเก็บพี่น้องเอ้ย เหตุการณ์ที่สองไปตะโลกเขาเฮีย <laughs> เก็บไปตะโลต่ออีก
ก็ได้ฮอดป่าเนี่ยป่านนี้นะเมื่อยล้าแล้วไม่เอ้ย
เพิ่นฮอดป้าซ้ำบ่ เห็นหลายเหตุการณ์แล้วบ่
แฟนยังบ่มาอีก
แค่ไปไส
ไปบวชนาคยังบ่ทันมา
โอ้ยแค่ไปบนนาคบ่นั่นน่ะ น้องตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นเห็ดสองดอก <laughs> นำไปเบิ่งก่อนพาพากันหาประมาณครึ่งชั่วโมงยังบ่ได้เฮ็ดจักดอกพี่น้องเอ้ย เราบอกว่ามาเบิ่งเด้อเฮ็ดเด้อมาถ่ายคลิปเด้อเพิ่นว่า ให้พากันนำมาเบิ่ง
จอบเก็บของ
ใช้เฮ็ดไหนเบิ่งแน่
นี่น้องไม้มาเก็บเอานี่แล้วก็ถ่ายคลิปนี่ปั้นกันนี่
น้องไม้อยู่ไสน้องไม้ ป้าเราตาบ่ดีโอ้ยงามเด้ลูก
มาเด้อมาเก็บเด้อ
นี่เด้อเด้อเด้อโอ้ยนี่เด้อพี่อ่ะน้องไม้จิ้มดู
จิ้มจิ้ม
อ่ะน้องไม้จับกล้องให้แม่จิ้มนะ
พุทธาผมถือเสียมบ่ได้ขนาดนั้น
เออถือ เอออ่ะเออแบบ
โอ้ตายตาย
เป็นคนเป็นสาวอ่ะไทย
อะไร
ไม่ใช่เนาะ
พี่น้องผู้ไทยประชื่นนี่ โอ้ยเห็นเห็ดมันนี่
สีขาวเนี่ยละพัน
เตรียมบ่ลูก
อ๋อบ่ถือเสียมก็บ่ได้เก็บน้ำหมูแล้วหมูกลหมูก็บ่หายแล้วเนาะ
ต้มก้นได้เลย อืม
โอ้เราไปถือเสียมเหรอ
อืมจูบหน่อยแล้วพี่
ยังตกมา
เอาเคลียร์มึงคนลูกเคลียร์มึง
มันน่าจะมีเลยแถวนี้นะ
เคลียร์บ่ได้เก็บนี่โอ้ยว่าเป็น
ต้องเอาไม้
เคลียร์ฮะเคลียร์ลูก
หาถือซ่าได้บังเที่ยลูกเที่ยนะได้ข้างที่เฮ็ดถึงมาเฮ็ด
ข้างมาได้ข้าง
พี่มาสิปั้นให้สามดอกนี่นี่นี่เขามาข้างนี่
ใช่ เออบังกับพูดนิดขึ้นหน่อย เคลียร์ฮะเคลียร์ฮะ
คนจะได้นะแต่จะปั้นให้เจ้า
หลายกับต้นน้อยว่าตามมาเคลียร์
มันเคยเอาออกนะแม่
โอ้มาพู
ย่างเก็บมาใช่
อืม
เฮ็ดเสียงเฮ็ด
เพราะว่า
ให้ลูกชอบผมเสียมได้แต่ที่บอกโลเล่ๆแล้ว
เห็นบ่พุทธา
ท่านเขาแล้วบอกมาถือเสียมเขาได้แต่หาใหม่
คนน้ำเด้อ
คนใส่น้ำเนาะ
ที่หันที่
อืม เคยใส่เกงมาใหม่เนาะ
โอ้ย
อือหือ
ปวดเออมันก็เอาเนี่ยลูกไปเคลียร์กับเคลียร์ให้เด่น
เคลียร์ลูกเคลียร์ ลูกอ้อไปร้อยกันบ่ายอยู่เลย มาเคลียร์น้องไม้ของพี่
โอ้อาทานบริหารเด้อ
โอ้ยเป็น
แบบอุ้ยทางน่ะหลายใช่ไหม
คนเนาะ เคลียร์ในบัญชีนะ
ถ้าต้องไปหาทางนี้
เคลียร์เคลียร์ลูกเคลียร์บ้างเคลียร์ตากันลูก
ปลาหัน
อุ้ย
มันไม่เคลียร์
ไม่ฮะ
คุณนักข่าวพุทธาคุณลูกพุทธาบ้างลูก
ฮะ นี่แหละ
พุทธา ตั้งเขาไก่เฮ็ดไปสั่ง ท้ายท้ายป้าเจ็บเฮ็ด
โอ้โห
เลยกับมันท้ายเด้อคนย้ายเฮ็ดเด้อ
ถ่ายร้อยถ่าย
ท้ายท้าย
ต้องเพชรให้ยายเบิ้ง
บ่ได้แล้วก็บ่เห็น
แม่แปลงหมวกคะแนน หมวกเอาค่ะนะ
เออมันแล้วจะผมมากินเจกาต้านี่บอกใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือบ่มีแท้
บอมันติด
คนอันนี้บางหนึ่งออกเลย
แค่ได้จังหวะเห็นบ่
เอามันเคยเอาอ๋อ
ทำ
เขามาถ้าได้ค่ะนะเก็บแล้วเขาก็ย่างมาเบิ้ง เก็บถือว่าเอาบ่แตกเต้น เจ้าน่ะ ท่านละมานแต่คุณเอาอยู่หกหมากันนะคนมาใหม่มาน
ต้องดอก เออมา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 ไทยมาไทย
ไปถ่ายร้อยถ่ายแม่เจ้า โอ้ยดอกเนี่ยพระข้างบัดขวบเนี่ยบักไง
โอ้
ตาเฉยดอก
จองดอกเพอเวอร์
มามาดูเลยกระตา
ไม่นั่นแล้วมันบ่แม่น
กระตาไม่แม่ดูกระตามา
มานมานมานน้องใหม่มาน
กระตาบ่ ป๊อด
เรียกกัน
เนี่ยลูกข่อยบ่เห็นหยังจักดอก
พุทธะ นี่นี่ลูกนี่นะอู้ยมันหมุนลูก
อุ้ยนี่นี่นี่
มันหมุนบัดผู้อ้าคือจุ่มใหญ่แท้ไหนใส่ลูกชาย
โอ้ยจุ่มใหญ่จุ่มใหญ่จุ่มใหญ่
มันออกตัวให้นะ
ว้าวไงนะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบอก
มาเบิ่งเด้พี่น้องของพี่น้องเนี่ย
อุ้ย
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
ไม่กะฮักไปเลย
เฮ็ดพี่น้องเด้อม่วนเด้บ่จะเก็นอะไรเด้
เบิ่งมันออกตัวให้หน้านี่ คนมาใหม่มาน
ไม่บ่เห็น
เออคนมาใหม่นะ
ได้นี่นะ
มันอยู่แถวนี้เนาะทราบปะหล่น
โอ้
เหยียบหัวมาแล้ว
เออแต่เก่ายายแหล่มันมาเอานั่นเออเดดอกไปฮัก
อืม
เหยียบต้องไม่ลูกนะ
ข้างได้พออัน
เห็นบ่ลูก
ฟันให้ระบัดจัก
เป็นไปฝันนี่แหล้วพี่เอ้ย
ตื่นตาตื่นใจ
มันได้เข้ามานอยู่เขาไหม
โอ้ยไม่มาเบิ่งไม่โอ้พี่มือแก้
โอ้
นี่เขาท่ายน้องใหม่เขาท่าย
มาเด้อมาเด้อ
ลูก
เอาลูกอาเก็บอาเก็บอาเก็บลูกอาเก็บลูกละ ทำไมจับกล่องมาใส่ เดี๋ยวหาน้องพุทธาเก็บเนี่ย
ก็แกงเลยได้ให้น้ำพัน
ห้อยของ พ่อเลย
โอ้
บ้า
แค่ให้หน้ามันชุ่ม
โอเคเคหาแถบนี่แหละมันต้องมีหมูลูกกลัวไปลูก
พี่จุ่มนึงลูกพี่จุ่มนึงลูก
เที่ยวไปลูกผูกไปทางแม่ลูก
อุ้ยนั่นน่ะทั้งคุณอ่ะวู้
ไปถ่ายลูกผู้ได้เก็บกับถ่ายแล้วลูกเอ้ย
เก็บ
เสาไง
ทางเขามา
ไม่ใช่
มาขอทาย
หาดอกมองอะไรนี่แหละ มองได้มันซุ่มมันก็จังอันนั้นมันก็ซุ่มเบิดเลย
เที่ยวใหม่ๆออกไปก่อน
มาเที่ยวมาเด้อมาเบิ่งกันนี่กันเด้อ
เฮ้อ โอ้ยลูกเอ้ยได้สามดอก
เออ
สามดอกลูกเอ้ย
เออไปทั้งคุณละพ่อ ไม่ใช่ละห้องบอกด้วยตั้งกูตาดีนะ
แล้วสี่หมองเก็บ เออ ของเราหูจักหมองเก็บ
ที่เนี่ยละมานที่หยังละไปหาอีหยังอ่ะเด้อ
สี่บ่ได้ใครสิได้ แต่ละปีแต่ละหัวปีหัน
เพื่อนเอาความหมู่
ไปมันมีแต่อัน กินน้ำล้าวน่ะแล้ว
เออแล้วผู้หาผิด
อือ
เคลียร์คนได้พี่น้องเอ้ยบันเคลียร์เดี๋ยวนี้นะ เพื่อจะได้แกงเฮ็ดนี่เป็นธรรมดาเพื่อเฮ็ดหมูหนึ่งเคลียร์อีกคุ้ม ยายคุ้มบ่
คันเล่าบ่ได้บ่มีใครได้ดอก
เออเฮ็ดนะบ่
หาเห็ด
อ้าน้องไม้มาเบิ่ง นี่ได้หนึ่งพี่น้องพ่อได้ใส่แกงหน่อไม้
สองไม่ลูกแล้วหา
นี่คือหน้าตาเฮ็ดปวกเด้อ
ผู้ชายผู้ชายกับบุมีผู้ชายเอ้ย
เบิ่งแม่พันธุ์เสือน้ำใส่ทงบ่ลูกมันสิเต็งเฮ็ด
เบิ่ง แต่ผู้ไปชะในใช้กับมีแต่มันบ่มาน
อืม
ฮะ
มีน้ำกินด้วยอ่ะคือเอาขวดหนึ่งลูก
เห็นนะพี่
เห็นแล้วบ่พี่บ่พี่หาหมูมันก็ลูก
<laughs>
มานนะพี่
มาน
น้ำปลาซื่อหรือบ่
แล้วโปกมาแล้วบัด
เฮ้ยปองนี่
แล้วโปกมา
โอ้ยงงงงง ผู้หาเฮ็ดน่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ดเฮ็ดน่ะ มาปบจุ่ม
ท่านบ่แล่น
หนี
เฮาแล้ว
มาหาเราสิได้จักดอกอะไรนี่
ป๋า
เออ ท่านบ่มาหาเพิ่นก็บ่เห็นเลย มืออาชีพเข้าไปแล้ว เหลือแต่มือสมัครเล่น
รถรถผู้ชายบ่จักเลี้ยวเอา
เออ ผู้ชายไปจักสิเฮ็ดอยู่มือก็บ่ เทียมก็บ่มีแล้วลูกเนาะเทียมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อสิไปจุ่มจะบ่จะบ่อยอยู่
เตรียมบ่ได้เอาลงไปหน้าเมด
เห็นบ่ลูก หามันก่อน
เตรียมไปอยู่หน้าเมด
อ่า เราก็เขี่ยเบิ่งก่อน นี่นี่ลูก
บ่ได้เอาคาดมานำ
จุ่มหนึ่ง
โอ้
นี่นะ
ทางพุ่นนะเราเห็น
อ้าวลูกเอานี่แล้วก็ได้กินดินนี่
เราเห็นทางพุ่นนะนะ
นะลูกเอ้ย มันแตกถูก
ตัว ตัวปลาถึมเพชรน่ะนะถูกมันเท้ายังนี่
เออ
ว่างนี่ดิลอง
อืมมึงลูก
ข่อยบ่เห็นนะบ่
ตอนเราเห็นน่ะเห็นละ
อืม
มันออกไปทางนั้นจังสิ ผู้ทาท่านในเมิดบ่ผู้ทา
อ่าเดี๋ยวถ่ายต่อลูกเดี๋ยวเขาถ่ายต่อเก็บภาพบรรยากาศต่อ
โอ้โห
เห็นเห็ดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หาหน้าที่เต็มเต็ม
หาหน้าที่เมิด
เก็บเห็ดกำลังมันบ่ไหม
บ่ไหม
<laughs>
หาที่หาหน้าที่เรียบร้อยบ่
งั้นแล้วพี่เรียบร้อย หาเบิ่งข้างๆลูกให้มันโผล่มาหอดพี่ โอ้ยเนาะเห็นอีโจ้หมูใหญ่ๆเต็มกระตาไปกระตามันเด้เนาะ
ใหม่ก็มาถือกระตาใหม่
บ่เคยพ่อเนาะแบบนี้นะเนาะ
เนาะ
ใหญ่
เนาะถือว่าใหญ่เติบที่ทำนี่เนาะ มันนี่นะโอ้ยเด้นี่
ไม่ใช่เหรอ เออ
นะโอ้ยเนี่ยมาคันร่วมกันเนี่ยมันน่ะเกี้ยงมากลายเลยสั่งเลย
เขาพ่อแก่เนาะ ฮะ
เกี้ยงแล้วจิพ่อแกงน้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะพี่
มาเบิ่งนะ
เออเกี้ยงแดงแล้ว
ขี้ดินขี้ดอน
สั่งป้าก็คือได้ดอกตุ้ยแค่สั่ง
คนนี้แหละพี่เอาให้
เออมันเล่นมา
ได้หาดอกนะเขาได้ซิบได้เช้า
เอาเราไปใส่แล้ว
เตรียมก้นนี่ไง
มันมีเสียมหมู่
เขาจะชื่นไปกันแล้วมันห้องอาแล้วแม่
เราไปคนเดียวจังมีโซ่
เขาน่ะนะเขาซ่าซ่าเลย
หามึงดูเถอะนี่มันต้องมีมือกันนะป้าเจ้านี่ เขาต้องอยู่แต่ต้องมันมีเฮ็ดอยู่เนี่ยเนาะ
สาวดอนหน้าพ่อบอกโคอี
มาแถบนี้แหละมันต้องมี
แก้วหอยไว้ โอ้ยอยากพ่ออีกเด้
โอ้ยพูดยังไงเด้
แต่มันจะบานเลยเนี่ย
อืมแต่มันจะออกเนาะ เหมือนละบ่ ไปได้บัดนี้ ขึ้นท้องผู้บ่ อ้าวหอดก๊อกน้ำพี่น้องเอ้ยโยกโยกบัดนี้ สมัยตะกี้บ่มีไดน้ำก็สิใช้ประมาณเด้อพี่น้องเอ้ยโยกน้ำอยู่กลางป่าอยู่กลางนาเพิ่นเฮ็ดเมียนเนาะ อ่ะโยกโยกน้องไม้โยกโยก <laughs> พอล้างไหมลูกพุทธาล้างมือเอ้าน้ำก็แห้งๆพี่น้องเอ้ย อ่าป้ายพ่อหาเฮ็ดต่อบัดนี้ <laughs> ล้างมือล้างหนา ล้างมือล้างหนา พวกเขาหาเห็นเห็ดเลยไปไปเล่นเล่นเล่นเห็นเห็ดแล้วเห็นเห็ดแล้วเอ๋พี่น้องเจอทีมงานหาเห็ดคือกันว้าตัวลายๆเด้อ
ใส่หันหา
เห็ดเพิง
หญ้าพระได้แต่เฮ็ดเผิง
อะไรเห็ดเพิงคุณยาย
พออ้อไอ้เด้
เอาท่านใดเห็ดเพิงนะ
เตี้ยพุ่นน่ะพุ่นนั่นล่ะ ได้เฮ็ดปวกอะไรนะเก็บบ่ แต่ตูน เนี่ยเอามาบ่คือเอาใส่เฮ็ดปวกเอาเฮ็ดปวกก็เก็บ
<laughs> ท่านนั้นได้เห็ดปวกบ่
มาเถอะเอ้ยหมอ
ท่านนั้นได้เห็ดปวก
ก็ตื่นบ่ บ่เอาดอกหนึงเอา
ทีมงานหาเห็ดเจอกันอยู่โคกพี่น้องเอ้ย
ความแซ่เอาสองดอก
น้องไม้ถือกระตาน้องไม้ถือเสียมให้แม่นะ แม่ไทยทีมงานหาเห็ดกัน
ไปกับไผ บ่ เอาอันอาลำพันอ่าข้างข้างกัน
กลางป่าเด้อพี่น้องเด้อ มามาเบิ่งเจ้านี่เต็มกระตาแล้วป่ะจ๊ะ
ลำพัน
เต็มนะได้เบิ่งนี่นะ
ได้อยู่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดเห็ดปวกบ่ เออเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
ได้
เพิงเฮ็ดปวก
มาสองคนนี่บ่
โอ้ย
พ่ออ้อน้อย
จะมาอยู่ใส่
<laughs>
ใส่บ้องคุณยิงนะ
นี่ค่ะ นี่สงามเธอสนะเฮ้ยเก็บให้ไหน
บ้องคุณยิงนะ
เก็บเองว่าเก็บบ้างนี่เองว่ะ
เฮ็ดปวกอะไร
คุณหญิงก็มีแต่กระต้าแล้วก็คุณหญิงนะ
เก็บปวกแล้ว
ในใส่
ไม่ยุ่งดิ
ต่างคนต่างเบิ่งเฮ็ดกัน <laughs> เบิ่งแล้วก็พากันหัว
เอาแล้วยังบอกให้ไปเก็บไปทั่วที่ทั่วแดน
ผู้ใดได้หน่อยผู้ใดได้หลาย
คือบ่หาเงิน
มาเจอกันอยู่กลางป่า
เออ ที่บ้านเก็บถือกล้องเงาบองบอกเคยหาแบบ
เอาเอาอารมณ์กัน
ผม หา
เอาหาบ้าบ้าบ่บ่ไปเนาะ
มองว่าจะได้ แม่เดี๋ยวแล้วมันสิได้มันสิเออ
พี่สิได้อีกแล้วพี่นะ แม่แต่มันจักหมองมันใช่ไหมชื่อ
ไปเลาะต่อมานี่นะ
ไปแล้ว
ไป โตสิไปทางใด
ส่งมาทางไหนมามา เองว่าสิลงเลยได้นี่
พอมาฮอดแล้วก็อ้างกระต้ากันไม่กระต้าเบิ่งกระต้าเจ้ากระต้าข่อย
เออว่ามาทางใด แล้วก็ขึ้นมานี่เลย พี่โตสิไปทางไหนสวรรค์
ไปเดินต่อมานี่นะ
ไป
ออกกำลังกายจักครึ่งชั่วโมงจังสิกลับ
บ่ สิไปทางไหนบัด
ไปไปน้ำกันไป
ไปทางไหน
เมื่อได้เพื่อสิเมื่อมันติ
ไป เดี๋ยวจะเมื่อมันติ้วบ่คนจะเมื่อมันติ้วพี่น้องเอ้ย เราอยู่คนละหมู่บ้าน <laughs> เฮานี่เมื่อน้อยปังทีมน้อยปังมาเด้อ สรุปแล้วจะทีมมันติ้วบ่นี่นะ <laughs> มันติ้วเมื่อผู้เดียวเด้อพี่น้อง สรุปแล้วเห็นหมู่น้อยปังแต่ทีมหมู่มันติ้ว <laughs> ใช่ ไปน้ำน้อยปังต่อไปเด้อไปเด้อหาเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย ใจหมู่เดียว แบ่งกันพวกเล็กกันหน่อยยังบ่พอแกงเดินต่อแค่ว่าโชคมานเนาะ ให้กูซื้อหวยแล้วนี่ก็หาเฮ็ดนี่เพื่อสิเจอ พี่น้องป้าตัวเฮ็ดสมาดอกใหญ่แท้ปะนี่ให้เบิ่งเต็มเต็มตาเลยปะนี่นะ <laughs> ปู๊ย ดอกมักใหญ่ๆเอาเลยปะนี่ป้าตัวตัว
อืมแนวหมู่บ่ได้ก็สร้างได้นี่นั่นนั่นพูนพูน
ดอกหนึ่งกี่อิ่มคนหนึ่ง
อีหยังกินหมดแล้วเครื่องหนึ่ง
แม่ยังกินอยู่
เฮ็ดละงงใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปไปหาต่อหาต่อ เพื่อมันออกอีกเนาะ พี่น้องหลังจากหาเห็ดมาเรียบร้อยแม่พันธุ์ก็ทำความสะอาด สิใส่แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดก็สิประมาณ หนึ่งกิโล ผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงน้อยก็งามงาม ผักติ้วยังบ่ใส่เก็บไว้ก่อนแม่พันธุ์สิแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดปวกแล้วก็ใส่ผักขะแยงน้อยเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ถือจังหัน คือลงลงทำบุญเนาะแม่พันธุ์ก็ต้องเอา แกงเห็ดใส่หน่อไม้ลงไปทำบุญจะได้เยอะๆพี่น้องเอ้ย มื้อใหม่ไปหาใหม่เด้อขอบคุณเด้อขอบใจเด้อที่เขารับชมคลิปเนาะแม่พันธุ์ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีไปกับเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ